เหมือนเห็ดเลยนะทุกคน เห็ดโคนหรือเปล่า เห็ดโคนนะ แต่เหมือนถูกขุดทิ้งไว้ มีแค่สองดอก ผมให้ผมรออยู่ตรงนี้ ขอสุมไฟสักครู่หนึ่งทุกคน ผมพยายามดูอยู่นะ ว่าเป็นใคร ใคร
กินเหรอ
ครับ
เจ้ามากับใคร
ผมมากับจำปาครับ
จำปาเหรอ
ใช่ครับ
ลูกสาวข้าเจ้าไปไหนมา
คิดถึงพ่อมากเลย
แล้วเจ้ามานี่ได้ไง
ชายกิจไปช่วยฉันมา
ใช่คิด
ครับลุงมั่น
เจ้าไปช่วยจำปามาเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ยต้องขอบใจเจ้ามากเลย
ครับ สวัสดีครับ พี่พี่ เอฟ ซี ที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชายกิจนะครับทุกคน ก็ทุกคนครับ ตอนนี้ผมเองเดินเข้ามาในป่าที่จะไปหาลุงมั่นนะ ซึ่งผมเองเนี่ยไม่ได้มาคนเดียวนะครับ ตอนนี้ผมมากับน้องจำปานะครับ ทุกคนที่ผมเนี่ยไปช่วยเหลือมาได้ ตอนนี้ผมเองจะพาน้องจำปาเนี่ยกลับไปส่งลุงมั่นนะ ซึ่งตอนนี้ลุงมั่นเองก็ยังไม่รู้เรื่องทั้งหมดว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ทุกคน ก็ตอนนี้ผมอยู่ในป่าละ อีกไม่ไกลเท่าไหร่แล้วนะทุกคน ก็จะถึงที่ของลุงมั่นอยู่แล้วนะครับ ทุกคน ไปก็ทุกคนครับ ครับก็ทุกคนครับ ก่อนจะรับชมคลิปนี้ผมขอฝากพี่ๆทุกคนเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ดูคลิปก็อย่าเพิ่งกดข้ามโฆษณานะครับ ทุกคน แล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook ชายกิจให้ผมอีกหนึ่งช่องทางกันด้วยนะครับ ทุกคน ไปเราเริ่มเดินทางไปหาลุงมั่นกันเลยดีกว่า เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มจะสายมากแล้วนะครับ ทุกคน ไปเดินทางกันครับทุกคน ตอนนี้เดี๋ยวผมกับจำปาเนี่ยจะเริ่มเดินทางกันต่อเลยนะ ซึ่งป่าเนี่ยที่ผมกำลังไปเนี่ยมันค่อนข้างที่จะชื้นมากๆเลยนะครับ ทุกคน ไปเดี๋ยวตอนนี้ก็คิดว่าอีกไม่ไกลแล้ว เดี๋ยวผมจะขอเดินนำหน้าจำปาดีกว่านะครับ ทุกคน ให้หลุดพ้นจากตรงนี้ไปก่อนก็จะนำหน้าจำปาละ เพราะว่าเดี๋ยวผมเองก็จะดูซ้ายดูขวาก่อนนะช่วงนี้ เพราะว่ามันเป็นป่าที่ทึบมากๆเลยครับทุกคน ในอย่าง เหมือนจะมีอะไรอยู่ข้างในป่านี้ด้วยนะ ผมรู้สึกแปลกๆนะ ก็เลยขอเดินตามหลังจำปาไปก่อนนะทุกคน เพื่อความปลอดภัยนะครับ
ชายกิจ
ไม่ครับจำปา
คิดถึงพ่อของฉัน แล้ว
จำปาเดี๋ยวก็ถึงละอีกไม่ไกลเท่าไหร่แล้วนะ ไปทุกคนเดี๋ยวผมขอรีบเดินทางให้หลุดพ้นจากตรงนี้แล้วผมจะเริ่มถ่ายให้ดูกันอีกทีหนึ่งดีกว่านะไป ทุกคนตอนนี้ผมเจอกับเห็ดแก่นะซึ่งผมเดินทางมันเนี่ยก็ ไกลละออกจากจุดตรงนั้นละเราก็มาเจอกับเห็ดตรงนี้กลุ่มหนึ่ง แล้วก็เฮ้ย เหมือนเห็ดเลยนะทุกคนเห็ดโคนหรือเปล่า เห็ดโคนนะแต่เหมือนถูกขุดทิ้งไว้มีแค่สองดอก เสียงอะไรวะทุกคน จำปาได้ยินเสียงอะไรไหม
ได้ยิน
หรือจะเป็นเสียงเผ่าคนป่าหรือเปล่าทุกคน
เรารีบไปกันเถอะ
โอเคโอเคเห็ดนี้ผมก็จะไม่เอาไปนะทุกคนผมจะทิ้งไว้ตรงนี้แหละ เพราะว่าไม่รู้ว่ามันจะกินได้หรือเปล่ามันอาจจะเสียไปแล้วก็ได้นะทุกคนไปเดินทางกัน ครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ ออกจากจุดที่ผม เจอเห็ดมาได้สักพักใหญ่ๆแล้ว ก็ คิดว่าอีกไม่ไกลเกินรอก็คงจะถึงที่ของ ที่ลุงมั่นอยู่นะซึ่งจำปาบอกเส้นทางผมให้ผมมาที่นี่นะครับทุกคน แต่จำปาบอกว่าให้รอแค่ตรงทางเข้าพอไม่ให้เข้าไปใน ที่ของเขาอยู่แล้วนะ <coughs> ก็ต้องบอกเลยว่า ลุงมั่นเองก็ ยัง รอจำปากลับอยู่นะซึ่ง จำปาเนี่ยถูกจับตัวไปลุงมั่นเองก็ยังไม่รู้นะ เดี๋ยวคอยไปเล่าเรื่องทั้งหมด ให้ลุงมั่นฟังกันนะครับทุกคน ตอนนี้ต้องขอ เดินทางไปก่อนแล้วก็จะถ่ายเป็นบางช่วงบางตอนไม่ได้ถ่ายตลอดคลิปนะทุกคน เพราะว่าเราก็ต้องประหยัดพลังงานแบตเตอรี่ไว้ด้วยเผื่อเจอ สิ่งที่มัน น่ากลัว หรือไม่ทันตั้งตัวโผล่ออกมาเนี่ยเราจะได้ เก็บแบตเตอรี่ตรงนี้ไว้ถ่ายให้กับทุกคนได้ดูกันนะครับ ครับ ก็ ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าบรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะเป็นใจนะครับทุกคน ครับทุกคน ตอนนี้ก็คิดว่า จำปาบอกว่า อีกไม่ไกลแล้วทุกคน ก็คงจะถึงนะ เป็นเส้นทางที่ค่อนข้างที่จะ มืดทึบนะทุกคน เป็นแบบหลับตาคนมากๆเลยนะ ถ้าคนไม่เคยเข้ามาเนี่ย ถ้าเข้ามาเนี่ยยังไงก็หลงนะครับทุกคน ทุกคนผมดูจากสภาพอากาศเนี่ยเดี๋ยวแดดเดี๋ยวฝนเนี่ยมันทำให้อากาศอบอ้าวแบบนี้นี่ มันจะทำให้เห็ดเนี่ย ขึ้นง่ายนะทุกคน เดี๋ยวผมลองถาม น้องจำปาดูนะว่า ช่วงที่ เป็นแบบเนี้ยมีคนเข้ามาเห็ด เข้ามาหาเห็ดข้างในนี้หรือเปล่านะ จำปา
ว่า
คือ ช่วงที่อากาศเป็นแบบนี้เนี่ยมีคนเข้ามาหาเห็ด กันไหม
มี เยอะมากเลย
อืม
ฉันกับพ่อก็ต้องหลบหลบซ่อนๆ
อืม คนก็มีนะแต่ช่วงนั้นเป็นช่วงที่เห็ดยังขึ้นไม่เยอะนะเป็นเห็ด นำก่อน ก็มีการเข้ามาหาค่อนข้าง เยอะนะ
ฉันกับพ่อก็เคยเจอเห็ด
อืม
หมู่ใหญ่
จำปาไม่ต้องกลัวนะ ก็ จำปาได้กลับไปหาพ่อละก็อย่าเดินไปไหนมาไหนคนเดียวอีกนะจำปา
ได้
ให้ระวังตัวไว้ช่วงนี้
ฉันจะระวังตัวให้มากๆ
เอา พอกลุ่มไอ้เพชรเนี่ย มันจ้องจะเล่นงานจำปาอยู่นะ เดี๋ยวหาจุดนั่งพักกันก่อนก็ได้นะจำปาถ้าเหนื่อย จำปา ใกล้จะถึงแล้วใช่ไหม
ใช่
ก็บรรยากาศนะทุกคนที่ผมบอกไปเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะดีนะ
เสียงอะไรอ่ะชายกิจ
เสียงสัตว์ป่าหรือเปล่า ไป ก็ บรรยากาศดีนะครับทุกคนวันนี้ ไปทุกคนเดี๋ยวขอรีบเดินทางก่อนดีกว่านะ ไป ถ้าถึงที่ ที่จะไปรอลุงมั่นออกมาก็จะเริ่มถ่ายให้ดูกันอีกทีนึงนะครับไป ครับทุกคน ตอนนี้ผมเองเนี่ยก็มาถึงจุดที่น้องจำปาบอกว่าจะเข้าไปที่หมู่บ้านของเขานะซึ่งเขาเนี่ยให้ผมมารอตรงนี้เดี๋ยวลุงมั่นก็จะเดินออกมาจากบริเวณข้างในนั้นนะ ครับทุกคนก็เดี๋ยว ผมเองเนี่ยก็จะขอนั่งพักตรงนี้ไปก่อนเรื่อยๆนะ นั่งรอลุงมั่นนะครับทุกคนไป ครับทุกคนที่ต้องก่อไฟไว้เนี่ยก็เพื่อที่จะไล่ยุงนะทุกคนเพราะว่าอากาศแบบนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ายุงเยอะมากๆเลยนะ เดี๋ยวผมเองก็จะไปขอนั่งข้างๆตรงกองไฟนะทุกคน เพื่อที่จะ เอาควันไฟเนี่ยโดนตัวแล้วยุงจะไม่กัดนะ ว่ะ ไฟจะดับแล้ว เดี๋ยวผมขออนุญาต สุมไฟสักครู่นึงนะทุกคนเพราะว่าไฟเนี่ยจู่ๆก็จะดับไปเองเลย หืม
ชายกิจ
เดี๋ยว ว่าไงครับ
เมื่อไหร่พ่อฉันจะออกมา
ผมว่าอีก ไม่นานเดี๋ยวลุงมั่นก็ออกมานะเพราะว่าจำปา บอกผมให้ผมรออยู่ตรงนี้ ขอสุมไฟสักครู่หนึ่งทุกคน เดี๋ยวทุกคนผมขอ ก่อไฟเพิ่มอีกสักหน่อยหนึ่งนะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะเอายางรัดเนี่ยจุดเพิ่ม เหมือนไฟมันเนี่ยจะดับดับยังไงไม่รู้นะ ผมหาเศษตรงนี้แหละ สุมเข้าไป นะ ที่ไฟมันติดยากเพราะว่าไม้มันเปียกนะทุกคน หาฟืนแห้งๆเนี่ยยากมากเลยนะ มา เดี๋ยวผมขอก่อไฟ สัก หน่อยหนึ่งนะ ทุกคนตอนนี้ผมเองก็ก่อไฟติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ กว่าจะติดเนี่ย ก็ใช้เวลานานพอสมควรอยู่นะครับทุกคน ที่จะได้ขนาดนี้เพราะว่า ไฟมันเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ไฟขออภัยทุกคนเพราะว่าฟืนเนี่ยค่อนข้างเปียกนะ เราก็ต้องเอายางรัดเนี่ยจุดหลายๆอันเพื่อที่จะให้มันเนี่ยติดง่ายๆนะ ไปทุกคนเดี๋ยว ต่อจากนี้ไปผมเองก็จะรอลุงมั่นไปเรื่อยๆนะเพราะว่าน้องจำปาเองก็อยากจะ เจอหน้าลุงมั่นแย่ละเพราะว่าไม่ได้เจอหน้าลุงมั่นมาเนี่ยก็หลายวันแล้วนะครับทุกคน ไป ก็ทุกคนครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมผ่านเรื่องพวกนี้ไปให้ได้นะแล้วก็ให้น้องจำปาเนี่ยกลับไปอยู่กับลุงมั่นแบบครอบครัวกันอีกครั้งนะครับทุกคน นะอย่าได้มีอะไรมาทำให้เขาสองคนเนี่ยต้อง พรากจากกันเลยนะครับ ไปทุกคนก็เดี๋ยว รอลุงมั่นออกมาผมจะเริ่มถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะตอนนี้น้องจำปาเองก็ ขอนั่งพักตรงนี้ด้วยเพราะว่าเดินทางมาก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับทุกคนไป ไว้พบกันนะครับทุกคน ครับทุกคน เมื่อสักครู่เนี่ย เหมือนได้ยินเสียงเหมือนคนเดินมาจากข้างในนู่นเลยนะ จำปา ใครคนนั้นอะจำปาเจอไหม กำลังเดินออกมานั่นอะ
ใช้เกียรใครอ่ะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมพยายามดูอยู่นะ ว่าเป็นใคร ใคร ใครครับ
ใคร
ทุกคนคุ้นคุ้นไหม ใช่ลุงมั่นไหมครับ
ใช่ข้าเอง
ลุงมั่นใช่ไหมครับ
แล้วเจ้าเป็นใคร
ผมชายกิจครับลุงมั่น
โอ้ใครกินเหรอ
ครับ
เจ้ามากับใคร
ผมมากับ จำปาครับ
จำปาเหรอ
ใช่ครับ
พ่อ
ลูกสาวข้า เจ้าไปไหนมา
ฉันคิดถึงพ่อมากเลย
โอ้ย แล้วเจ้ามานี่ได้ไง
ชาเกตไปช่วยฉันมา
ใช่คิด
ครับลุงมั่น
เจ้าไปช่วยจำปามาหรือ
ใช่ครับ
เฮ้ยต้องขอบใจเจ้ามากเลย
มาทุกเดี๋ยวลุงมั่นนั่งตรงนี้ก่อนครับ
พูดเพราะมากเลย
ขอบใจเจ้ามากเลยนะชายกิจ
ครับครับครับเดี๋ยวนั่งพักก่อนครับลุงมั่นนั่งพักตรงนี้ก่อน
นั่งลงนั่งลง
เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องทั้งหมดให้ลุงมั่นฟังนะครับ ว่าเรื่องมันเป็นไป
ได้ได้ข้าอยากรู้เหมือนกัน
เป็นมายังไงครับ มา ครับลุงมั่นคือ ที่ผมยังไม่ได้บอกลุงมั่นก็คือที่น้องจำปาหายตัวไปเนี่ยก็คือน้องจำปาโดนจับตัวไปนะครับลุงมั่น
ใครจับ นางจำปาไป
คือกลุ่มของไอ้เพชรครับลุงมั่น
พวกมันต้องการอะไรอีก ถึงจับลูกสาวของข้าไป
มันเนี่ย มันจะให้น้องจำปาเนี่ยไปเป็นตัวประกันเพื่อแลกตัวกับไอ้เพชรออกมาครับ
และเจ้าได้ทำอย่าง ที่มัน พูดไหม
ผมไม่ได้ทำแบบนั้นครับผมใช้แผนการที่ผู้นำผมบอกผมมาครับ
อืม ดีแล้ว ถ้าไอ้เพชรมันรอดตัวออกมา คงจะยุ่ง
นี่ก็เจอลุงมั่นแล้วก็ดีใจแล้วครับที่จะให้น้องจำปาเนี่ยกลับไปกับลุงมั่น นะส่วนผมก็จะคงต้องเดินทางกลับ
อืม ขอบคุณชายกิจสีลูก
ชิกิต
เอาละครับ
ฉันขอบคุณเธอมากนะ ที่ช่วยฉันออกมา
ไม่เป็นไรครับเราเป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเราช่วยเหลือกันได้ครับ
อืมต้องขอบใจเจ้าจริงๆนะชายกิจ
ครับ
อืม สักวันหนึ่งข้าจะได้เห็นเจ้ากลับมารักกันคงดีนะ
เอ่ออันนี้ก็ยังบอกไม่ได้เหมือนกันครับลุงมั่น
อืม
ครับ ก็เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งผมก็จะเดินทางกลับแล้วนะลุงมั่นเพราะว่าผมเองต้อง
อืม
กลับไปช่วยงานที่บ้านผมอีกครับ
ได้ได้
ก็ขอให้ลุงมั่นกับน้องจำปาเนี่ยเดินทางกลับกันอย่างปลอดภัยนะครับ
อืม ได้เลยชายกิจ
หลบทางก่อนทุกคน ยุงเยอะมากๆเลย ลุงมั่นสบายดีใช่ไหมครับ
สบายดี
ก็ลุงมั่นไม่ต้องเป็นห่วง ห่วงแล้วนะครับก็ทีหลังก็จะไปไหนมาไหนเนี่ยลุงมั่นก็ต้องดูน้องจำปาดีๆนะครับอย่าให้จำปาเนี่ยออกมาเดินในป่าเพียงลำพังนะ
อืม
เพราะว่าไอ้กลุ่มไอ้เพชรเนี่ย
ได้ยินไหมนางจำปา ชายกิจพูดบอกเจ้าแล้วใช่ไหม
ใช่
อืม
กลุ่มไอ้เพชรเนี่ยลุงมั่นมันจ้องจะเล่นงานจำปาอยู่ตลอดเวลานะ
อืม
ทุกคนครับเดี๋ยวผมก็จะขอเดินทางกลับแล้วนะครับส่วนลุงมั่นกับน้องจำปาก็จะเดินทางกลับเหมือนกันนะ ไปทุกคนไว้พบกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ผมขอตัวเดินทางกลับก่อนครับทุกคนสวัสดีครับ